สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูอาหาร เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูอาจจะบ่ได้แต่งเป็นพาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดวิธีแกงบักอีหุ่มค่ะ มื้อนี้หนูสิมาแกงอ่อมค่ะพี่น้อง แกงอ่อมบักอีหุ่มใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ นี่ค่ะ บักอีหุ่มที่ปอกออก สิปอกแบบนี้ค่ะพี่น้อง เขาสิอ่อนอวยสวยไปกับไก่กับหยังค่ะ ก็สิใส่ผักชีลาวนะคะพี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่หอมๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะพี่น้องที่เฮ็ดแล้วก็แซ่บๆ นอกจากแกงส้มแกงใส่ปลาค่ะ นี่ค่ะ หนูก็สิแกงใส่ไก่ที่สับไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้เป็นแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมแบบใส่ข้าวคั่วหัวหอมอิหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ อันนี้พริกที่หนูตำไว้นี่ก็สิมีตะไคร้ แล้วก็กระเทียม บักพริกสด แล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบเก่าสไตล์เก่าค่ะพี่น้อง เมนูนี้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีบักอีหุ่มหรือว่าอีหยังลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ ใส่ข้าวคั่วลงไปนี่ บักมะรุมนี่ก็สิอ่อนอวยสวยไปกับน้ำซดกินฮ้อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูสิรวนไก่ก่อนค่ะ เขาเจ้าว่าเฮ็ดกับข้าวอยากให้มันแซ่บต้องล้างครกใส่ไปนำ เพิ่นว่า แม่นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูคั่วบักพริกให้มันหอมก่อนค่ะพี่น้อง แล้วค่อยใส่ไก่ลงไป มะรุมนี่ <coughs> กินบักพริกขึ้น มะรุมนี่มีประโยชน์เด้อค่ะพี่น้อง แรกๆ ที่พวกหนูกินใหม่ๆ เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย เข้าห้องน้ำมื้อละสามสี่รอบ เพราะว่ามันกำลังใหม่ กำลังซากินค่ะ นี่ค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้วหนูก็จะเอาไก่ใส่ลงไปค่ะ ไก่ใส่ลงไปแล้วรวนให้มันสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยคนนะคะ เพราะว่าไก่นี่ก็คาวคือกันเลยค่ะพี่น้อง ถ้าไปคนเลยอะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนั้นหนูแกงใส่ปลากระป๋องไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็แซ่บคือกันค่ะ แล้วหนูก็แกงส้มไว้อยู่ค่ะพี่น้อง แกงส้มแบบ อันนี้ค่ะ แกงส้มมาอีกหม้อหนึ่ง แกงส้มแบบไทยๆ อันนี้แกงใส่หมูเด้อค่ะพี่น้อง แกงใส่หมูสามชั้น อันนี้อีแม่กินกับนายเพิ่นกินค่ะ เพิ่นกินแบบนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกหนูนี่สิกินแบบแกงลาวๆ แกงใส่ปลาร้าใส่หยังซี้ค่ะ แซ่บค่ะ ช่วงนี้มันออกหลายเป็นหน้ามะรุมค่ะ หลายหลาย แก่เบิดแล้วค่ะ นี่คือล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงปีใหม่ก็เอาไปฝากญาติๆ ฝากพี่ฝากน้องเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็นี่ก็คือสิเบิดแล้วค่ะ หนูก็เลยเสียดายต่อยมาเมื่อวานนะ เติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ มะรุมนี่ผัดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าก่อนสิผัดนี่เฮาลวกก่อน ต้มน้ำออกก่อน ความหืนของมะรุมมันสิค่อยบ่หืนแฮงค่ะ ค่อยบ่แบบเป็นเฟือนๆ ฝาดๆ เนาะค่ะพี่น้อง ลวกน้ำออกแล้วก็เอามาผัดใส่ไข่ค่ะ โอ้ แซ่บค่ะพี่น้อง กิน นี่ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องก็ค่อยซ้อนฟองไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ ฟองที่เป็นมันไก่มันหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ไก่บางเทื่อหนูก็เฮ็ด หนูก็บ่เอาหนังเลยค่ะพี่น้อง เอาลอกหนังออก นี่จ้ะ นี่ค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วหนูก็จะเอาบักอีหุ่มลงไป อ่อนๆ ค่ะ กว่าจะได้กินแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดยากลำบากแฮงเลยค่ะ ขูดออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ยังต้องเอามีดมาคอยฝานตรงเสี้ยนมันออก เพราะว่าเวลากินแล้วมันเสี้ยนหลาย มันกินยากลำบากค่ะ ต้องใจเย็น ค่อยๆ นั่งเฮ็ดค่ะพี่น้อง กว่าจะได้กินแต่ละเมนูค่ะ เปิดไฟแห้งๆ เลยค่ะ มะรุมต้นนี้นะคะพี่น้อง เป็นมะรุมเนื้อค่ะ เป็นมะรุมฝักใหญ่ๆ เหมือนสิแก่ แต่ว่าบ่แก่ แต่เนื้อหลายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้พันธุ์ดีของเพิ่นอยู่ค่ะ มะรุมค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ พอได้กินได้อยาก ดอกคงดอกแค ผักหญ้าค่ะ นี่ผักชีนี่ก็ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ป้าลาวปลูกไว้นะคะ กับผักอีตู่ หนูว่าอยู่หม่องที่หนูอยู่นี่นะคะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์กว่าอยู่บ้านเฮาค่ะ เพราะว่าหยัง ถ้าได้ปลูกมันก็มี มันก็ได้กินเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มันมีที่ค่ะ มันเป็นแบบปริมณฑลแถวต่างจังหวัดแถวสมุทรปราการ มันก็มีที่ว่างเปล่าให้เฮาพอได้ปลูกได้กินได้หาได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะรอให้มะรุมเดือดกันค่ะ พอหม้อเริ่มเดือด มะรุมเริ่มสุกค่ะ หนูก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่สองกระบวยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ หนูสิขาดบ่ได้จักเทื่อเลยค่ะ เฮ็ดกับข้าว ผงปรุงรสนี่ซ่อยได้เลยค่ะ ความแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้องชูค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย มะรุมนี่ต้องต้มให้สุกอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง แกงให้สุกอีหลีมันค่อยบ่เฟื่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่สุกนี่มันสิเฟื่อนค่ะ เดี๋ยวหนูปล่อยให้เดือดอีกจักคราวหนึ่งค่ะ พอเริ่มสุกมันก็ใส่บักพริกโดดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว มักหลายใส่หลายค่ะพี่น้อง ตามด้วยผักชีลาว ผักอีตู่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมๆ พี่น้อง หอมแฮงค่ะ นี่จ้าพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงอ่อมบักอีหุ่มใส่ไก่ค่ะ กำลังหอนๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูสิบ่ได้แต่งเป็นพาให้เบิ่งนะคะพี่น้อง หนูสิแกงให้เบิ่งส่ำนี้ก็จะไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพามาเฮ็ดแกงอ่อมบักอีหุ่มซื่อๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้พวกหนูกินอย่างเดียว กินแกงอ่อมนี่แหละ สลัดข้าวไผมัน หรือว่ากินกับข้าวเหนียวแค่นี้ก็แล้วค่ะ เอาละจ้า ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ